เบนซ์ร้องไห้ตัวสั่นเล็บม่วง วิกกี้ฟังแล้วถึงกับขนลุก เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักสุดๆสำหรับครอบครัวของเบนซ์พรชิตา เรียกว่ากำลังวุ่นและหนักไม่น้อยเลยจริงๆ ที่ต้องเลี้ยงลูกถึง 3 คน ถึงจะมีลูกมาแล้วถึง 2 คนก็ตาม แต่ด้วยความที่พี่สาวทั้งสองก็ยังไม่โตมา ตอนนี้ได้มีน้องชายคนเล็กก็เลยต้องทำให้ต้องดูแลมากขึ้นหลายเท่าตัว ล่าสุดสาวเบนได้โพสต์ภาพคู่กับน้องปิมลูกสาวคนโต โดยเล่าว่าตอนนี้กำลังป่วยไข้ขึ้นจากการให้นมลูก จนถึงขั้นปั๊มนมไปร้องไห้ไป เพราะมีอาการเจ็บหน้าอกมาก แต่โชคดีที่พ่อมิกช่วยดูแลน้องเปรมแทน ไม่อย่างนั้นแม่เบนคงแย่กว่านี้ โดยสาวเบนได้เล่าอาการไว้ว่าเพิ่งเข้าใจว่าเจ็บนมจนไข้ขึ้นเป็นยังไง ปั๊มนมไปร้องไห้ไป เจ็บมาก สักพักตัวเริ่มสั่น เล็บม่วง พี่มิกให้กินยาทันทีเลย แต่สุดท้ายก็ไข้ขึ้นอยู่ดี ครั้งแรกในการมีลูก3คน ใครบอกว่าชิวๆ หนักสุดเลยคนนี้ ดีนะที่พ่อคอยช่วยเลี้ยงน้องให้ มีพี่ปิมมาคอยดูแลแม่ เอาผ้าห่มมาให้ นอนกอดแม่ เอาน้ำมาให้แม่กิน รักพ่อกับลูกที่สุด